ต่อจากนี้ไปท่านจะได้ฟังธรรมะเรื่อง โพชฌงค์เจ็ดของพุทธ โดยสมณะซาบซึ้งสิริเตโช ได้แสดงธรรมไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ณ พุทธสถานสันติอโศก ขอเชิญท่านรับฟังได้ ณ บัดนี้ค่ะ
จริงๆโพชฌงค์เจ็ดนี่ผู้เจ้า ท่าน ประกาศ พระพุทธเจ้าเกิดเท่านั้น โพชฌงค์เจ็ดถึงจะเกิด พระพุทธเจ้าเกิดเท่านั้น มรรคองค์แปดถึงจะเกิด มีไม่กี่สูตรที่พระเจ้าท่านจะตรัสยืนยันอย่างเงี้ย ว่าต้องพระพุทธเจ้าเท่านั้นคือคนอื่นเนี่ยจะไม่รู้ถึงโพชฌงค์เจ็ดหรือว่ารู้ถึงมรรคองค์แปด แต่ที่อาตมาจำได้เนี่ยก็จำได้สองสองอันนี้แหละโพชฌงค์เจ็ดกับมรรคองค์แปด ที่พระเจ้าท่านประกาศยืนยันเลย อ้าวตอนนี้สำคัญขนาดไหนอ่ะ อ้าว คราวที่แล้วคุยยังไงกันไปบ้างอ่ะ เรื่องของโพชฌงค์เจ็ดเนี่ย เอาอย่างตัวที่หนึ่งอ่ะ คืออะไร ตัวที่หนึ่ง อ้าวไหนใครใครใครช่วย อธิบายหน่อยสิสติสัมโพชฌงค์เป็นยังไงบ้าง ยังไงถึงจะเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์อ่ะ
กราบขอโอกาสค่ะ เท่าที่เข้าใจอาจจะก็จะลอง ค่ะ สติสัมโพชฌงค์นี้ก็หมายถึงว่า อย่างที่พ่อบอกว่าถ้าสติระระลึกรู้ตัวนี้ก็คือ เหมือนเรามีสติสัมปชัญญะรู้ว่า เราไม่จะอธิบาย เรา เรามีสติรู้กิเลสอะค่ะ
อืม
กิเลสเกิดกิเลสเกิดจากอะไรอะไรประมาณนั้นนะคะเกิดจากตัวไหน อ่าแล้วเราละล้างได้ยังไงถ้าสติธรรมดาก็คือสติปุถุชนทั่วไปรู้ รู้ว่าเราไม่ตกท่อตกล่องอะไรประมาณนั้น แต่สติสัมโพชฌงค์นี้สติเกิดเพื่อจะมีปัญญาลดกิเลสได้ค่ะ
รู้กิเลส
ค่ะ
อืม แล้วก็ต้องหมายถึงว่ารู้กิเลสตัวเราเองด้วยนะ จะต้องสำคัญที่ตรงนี้ เพราะว่ามีบางคนก็รู้กิเลสอะ แต่ชอบรู้กิเลสเพื่อน อันนั้นอันนั้นยังไม่เรียกอันนั้นยังไม่เรียกสติสัมโพชฌงค์ อันนี้ต้องต้องย้ำลงไปเลยว่าเริ่มจากกิเลสเรา แต่ว่าเพราะเรารู้กิเลสเรานี่แหละเดี๋ยววันหลังเนี่ยมันจะรู้กิเลสเพื่อน เพราะว่ากิเลสมันก็ตัวเดียวกัน อ่ามันก็คล้ายๆกัน อ่าสติสัมโพชฌงค์แล้ว เอาแล้วตัวที่สองต่อไป อ่าอ่าใครช่วยอธิบายหน่อยสิจะหมายความว่ายังไง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์
กราบขอโอกาสค่ะ เจริญธรรมทุกๆท่านค่ะ คือต่อจากสติสัมโพชฌงค์พอมีความรู้สึกระลึกรู้อารมณ์ของตัวเองแล้ว
อืม
ก็รู้ว่าในสภาวะนั้นกำลังเกิดอาการไม่พอใจคือสายโทสะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
พอเรารู้เราทำมาวิจัยรู้ว่าเป็นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ความรู้สึกที่ไม่ดี
อืม
ก็หาวิธีที่จะมา เอาความรู้สึกนั้นออกไปค่ะ ด้วยวิธีสมถะหรือว่าใช้ปัญญาพิจารณาว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้อ่ะเกิดเพราะเราอ่ะไม่พอใจเขาหรือว่าเขาทำถ้าเราเห็นว่าเขาทำไม่ถูกหรือพูดไม่ถูกใจเรา
อืม
คือมันมันเหมือนกับว่ามันไม่ถูกใจเรานี่มันก็ไม่ถูกแล้วใช่ไหมคะ
อืม
เราก็มาปรับที่จิตของเราว่าถ้าเขาเป็นของเขาอย่างนั้นก็ก็ เหมือนกับลักษณะนิสัยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแรงๆแบบนี้อะไรเราก็จะ ปรับความรู้สึกไม่ไม่ไปถือสาเขา
อืม
แล้วก็ไม่เอาแต่ใจตัวเองค่ะว่าเออต้องได้ได้ความรู้สึกของเรานะ
อืม
ก็คือเหมือนกับ มันคิดว่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันมันเป็นกิเลสของเราละมันจะทำร้ายเรา เขาเองก็ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าเราอ่ะไม่ไม่ชอบใจแล้วคือคือวิจัยได้ค่ะ
อืม อืมอืม วิจัยก็คือแยกแยะ นะแยกแยะหรือว่าวิตกวิจารอะไรอย่างเงี้ย ก็พิจารณามัน ถ้าถ้าเก่งๆก็พิจารณา จนกระทั่งไปถึงมัน ลากเหง้ากี่ชั้นกี่ชั้นพิจารณาได้ลึกเท่าไหร่ก็ก็ยิ่ง อะไรอ่ะ ยิ่งฆ่ากิเลสได้ลึกเท่านั้น เพราะฉะนั้นการพิจารณาเนี่ยมันอยู่ที่เราพิจารณาได้ลึกแค่ไหน เพราะว่ามันไม่เก่งเกินพิจารณาไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครพิจารณาได้แค่ไหนอ่ะ ก็เห็นกิเลสเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นจะจัดการกิเลสมันก็จัดการตามที่พิจารณาได้ ไอ้ที่ลึกกว่านั้นอีกอ่ะกิเลสยังมีอยู่นะบางทีมันไม่หมดเนี่ย มันลึกกว่านั้นอีกแต่เรายังพิจารณาไม่ได้ เราก็ไม่ได้ไปยึดไปจัดการมันถูกต้องไหมเพราะเราก็เรารู้แค่นี้เราก็คิดจะจัดการอยู่แค่นี้ เท่านั้นเอง แต่บางทีเนี่ย สมมติว่าฐานโสดาบันอย่างเงี้ย มันพิจารณายังไงมันก็ได้แค่ขนาดหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะมันก็จะจัดการกิเลสไปได้แค่ขนาดหนึ่ง ไอ้ที่เหลืออยู่อีกเนี่ยยังเหลือนะ แต่เดี๋ยวเราเก่งกว่านี้อีกมันก็จะค่อยๆลึกกว่านี้ลึกกว่านี้แล้วก็ค่อยๆล้างทิ้งไปอีก อย่างบางคนอย่างเงี้ยโกรธคนอื่นเขาเอาสมมติเมื่อกี้ ที่ยอมเขายกตัวอย่างเอาสายโทสะโกรธเขาอย่างเงี้ย ไอตอนนี้พิจารณาได้แค่ว่าโอ้โหโกรธแล้วเรา ทุกข์มากเลยอึดอัดขัดเคือง มันอะไรอ่ะ มันร้อนหูร้อนหัวมัน ทรมานเหลือเกินอ่ะสมมติพิจารณาได้แค่ตรงแค่นี้นะ เราก็โอ้โหแค่นี้ก็พอแก่การที่อยากจะ ดับทุกข์นี้แล้ว ใช่ไหมเนี่ยมันพิจารณาแค่แค่สภาวะแค่อาการหรือแค่อารมณ์แค่นี้ได้มันก็อยากจะดับแค่ตรงนี้แล้ว แต่จริงๆเนี่ยมันยังมีลึกกว่านี้ไปอีกว่าอารมณ์อาการเนี่ยมันเกิดจากอะไรอ่ะ ไอ้ที่มันร้อนหูร้อนหัวเออมันโลภหรือว่ามันไม่พอใจ เอาโกรธนี่เกิดจากโลภก็ได้ใช่ไหมโกรธเกิดจากโทสะก็ได้ โกรธเกิดจากราคะก็ได้ นะโกรธมันก็ยังมีรายละเอียดลงไปอีก อย่างเงี้ยเราก็เจาะลึกลงไปอีกถ้าเจาะลึกลงไปได้อีกคราวนี้ โกรธเกิดเพราะคราวนี้ไม่ใช่โทสะแล้ว โกรธเกิดเพราะโลภอย่างเงี้ยคราวนี้ต้องไปจัดการที่ตัวโลภนะ ไม่ใช่จัดการแค่ตัวตัวที่ตอนนี้เราจับอารมณ์อาการที่อึดอัดขัดเคืองเท่านั้น แต่เรารู้ว่าอ๋อที่อึดอัดขัดเคืองเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วอยากได้อย่างนี้อยากให้มีอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างนี้แต่มันไม่ได้อะ เราเลยโกรธ เพราะฉะนั้นคราวที่จะจัดการคือจัดการตัวไหน ก็ก็ไปอยากมีอย่างเงี้ยไปอยากเป็นอย่างนี้ทำไมอ่ะ นี่จัดการตัวนี้แล้วนะไม่ใช่จัดการตัวไอ้แค่ไอ้ร้อนหูร้อนหัวอะไรละ ไม่ใช่แค่นั้น เนี่ยก็จับลึกลงไปเรื่อยๆใครยิ่งลึกได้เท่าไหร่มันก็ยิ่ง ยิ่งอะไรอ่ะฆ่ากิเลสได้มากขึ้นมากขึ้นเท่านั้น อ่าอันนี้ธรรมวิจยะ นะสัมโพชฌงค์อ่ะแล้วตัวที่สามอ่ะ อ่าเอาใครใครจะช่วย วิริยะสัมโพชฌงค์ คือจริงๆพวกเราเนี่ยพูดโดยสภาวะโดย จริงๆเราก็ปฏิบัติกันมาแหละ มันมัน มันเพียงแต่ว่าไอ้คำความภาษาพวกนี้ เราก็จับมาให้ตรงเท่านั้นเอง อ่า อ่าสติก็มีแล้ว วิจัยแล้วอ้าว
โอ๊ย ขออภัยกำลังง่วงนอน
อืม อืม
กล่าวขอโอกาสค่ะ ก็ วิจัยแล้วใช่ไหมคะรู้โทษภัยของมัน
อ่า
แต่ถ้าเราวิจัยน้อยเนี่ย เราก็อาจจะละกิเลสได้ยาก เราก็ต้องขยัน
อืม
คือวิริยะนี่ความเพียรขยัน ต้องต้องแบบภาคเพียรอยู่เสมอในการวิจัยในการต่อสู้กับกิเลสค่ะ
ไม่ใช่แค่วิจัยละ
ค่ะ
วิริยะนี่ต้องลงมือเลย ต้องลงมือเลยขยันวิจัยเนี่ยมันยังบางทีมันยังอยู่ใน ข้อธรรมวิจัยอยู่เลยขยันวิจัยแต่ถ้าวิริยะนี่ต้องลงมือ ไม่ใช่แค่ แค่ใช้ความคิดเพียงอย่างเดียวละ ต้องปฏิบัติ แต่ตอนนี้มันต่างจาก วิริยะทั่วๆไปก็ตรง ตรงความเพียรอันนี้เนี่ย มันเพียรเป็นลำดับมาจากรู้ใช่ไหมรู้ รู้ตัวกิเลส แยกแยะกิเลสได้แล้วก็ คราวนี้ลงมือจัดการกิเลส เนี่ยถ้าพูดอย่างอย่างง่ายที่สุด เนี่ยวิริยะนี่คือลงมือจัดการกิเลส แล้วก็ จัดการกิเลสมันง่ายที่ไหนอ่ะ <laughs> มันยาก บางทีจัดการไปได้หน่อยนึงก็ โอ้ย ทุกข์เหลือเกินอะไรอร่อยไม่ได้กินตั้งหลายอย่างเนี่ย เอามันเริ่มมันเริ่มท้อแล้วมันเริ่ม มันเริ่มจะถอยแล้วไม่อยากจะไม่อยากจะลุยต่อไม่อยากจะสู้ต่อแล้ว เนี่ยมันมันจะทิ้งวิริยะอยู่เรื่อย มันจะทิ้งความเพียร เพราะฉะนั้นเพียรตัวเนี้ยวิริยะตัวเนี้ยพูดง่ายๆเลยว่า อะไรนะเหมือนแต่ก่อนนี้เราใช้ที่พ่อท่านบอกหก หกสิบปีไม่มีท้อ น่ะคือคือวิริยะมันจะต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่หมายความว่าเราชนะกิเลสทุกครั้งนะ ต่อให้คุณแพ้กิเลสด้วย แพ้บ่อยด้วยเอาแต่ขนาดว่าแพ้กิเลสบ่อยเนี่ย ฟังดูดีๆนะ ต่อให้คนนั้นแพ้กิเลสตัวนั้นบ่อยๆก็ตาม สู้แล้วก็ล้ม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  แต่คุณยังสู้อยู่นี่คือวิริยะ สัมโพชฌงค์ คนเนี่ยบางทียังเข้าใจผิดคิดว่า ต้องสู้ชนะแหมโหดีใจพอสู้แพ้แล้วก็ไม่เอาแล้วเลิกเพราะฉะนั้นคนนี้ขาดขาดวิริยะที่เป็นสัมโพชฌงค์ เพราะฉะนั้นวิริยะที่เข้ากระแสแล้วมันถึงขั้นวิริยะสัมโพชฌงค์แล้วเนี่ยที่จะเป็นองค์ที่จะตรัสรู้ได้เนี่ย มันชัดเลยไง ตั้งแต่สติสัมโพชฌงค์แล้วมันชัดเลยว่ามันมีทางนี้ทางเดียวมันไม่มีทางอื่น คือคนเนี้ยชัดตรงนี้มากแต่บอกแล้วพอสู้กิเลสแล้วเนี่ยมันมันยากกิเลสบางตัว ยิ่งที่มันเป็นสักกายะเราเนี่ยมันแพ้เรื่อยบอกคุณได้เลย มันจะอ่อนใจอยู่เรื่อยอะหรือจะใจอ่อนอยู่เรื่อย สู้ไปแล้วก็จะโอ้เบื่อเซ็ง สู้ทีไรก็เดี๋ยวแพ้อีกแล้วเดี๋ยวก็แพ้อีกแล้วมันจะอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยเลย แต่ถ้าคุณมีวิริยะสัมโพชฌงค์บอกแล้ว แพ้ยังไงเนี่ยสำนวนที่ใช้กันอยู่บ่อยว่าแม้น้ำตานองหน้า สำนวนเนี่ยเอามาใช้กับวิริยะสัมโพชฌงค์เลย ว่าแม้น้ำตานองหน้าอยู่เนี่ยมัน พูดง่ายๆว่าทุกข์ยังไงทรมานยังไงกัดฟันสู้เลย เจ็บปวดนะบางทีโอ้โหบางคนเนี่ยเจ็บปวด ต้องอกหักอกพังก็เอ้าพังก็พัง ก็ยังพยายามกัดฟันสู้ อย่างนี้อย่างนี้วิริยะสัมโพชฌงค์ ถึงบอกว่ามันไม่ใช่วิริยะธรรมดา วิริยะธรรมดาเนี่ยมันมีเป้าหมายอยู่ตรงที่เรียกว่าอะไรอ่ะได้สมใจแล้วก็ไอ้นั่นแหละ เออ ไอ้นี่นี่โอ้โหสู้แล้วสู้อีกสู้แล้วสู้อีก มันยากมันยากจริงๆเอาชนะอื่นๆในโลกเนี่ยผู้เจ้าถึงบอกว่าโอ้ชนะใครชนะสงครามชนะอะไรมันง่ายแต่ชนะใจตัวเองเนี่ยมันยาก ก็คือชนะกิเลสเราเอง มันยาก เพราะวิริยะสัมโพชฌงค์ถึงบอกมันไม่ใช่ธรรมดา ตั้งแต่สติเนี่ยมันตั้งมั่นแล้วสตินี่มันชัดเจนไง มันมันระลึกรู้ตัวชัดเจนว่าที่เราทุกข์แล้วเราต้องทรมานเราต้องเจ็บปวดใจทุกวันนี้เพราะกิเลสนี่แหละ คือมันมีสัมมาทิฏฐิตรงนี้ชัดเจนมาก มากจนคุณ มองเห็นได้เลยว่ามันไม่ใช่อย่างอื่นเลยมันไม่มีอะไรอื่นเลยนอกจากอันนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ย ก็เลยสรุปง่ายๆคือขี้เกียจไม่ได้ เพราะว่าถ้ายิ่งขี้เกียจก็รู้ว่าไอ้นี่มันก็ยิ่งเล่นงานเราหนักขึ้นเรื่อยๆถ้าขืนยิ่งขี้เกียจนะมันก็ยิ่งเล่นงานเราหนักไอ้กิเลสตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นมันหมดทางอื่นเลยนะ ถ้าคุณรู้ธรรมะที่ชัดเจนเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณหมดสิทธิ์เลย คุณหมดสิทธิ์อื่นถ้าคุณมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องชัดเจนแล้ว มันหมดสิทธิ์อื่นที่จะ ขี้เกียจหมดสิทธิ์อื่นที่จะท้อหมดสิทธิ์ที่จะเพราะถึงคุณจะท้อหรือคุณจะไม่อยากจะสู้เลยในที่สุดก็ต้องสู้ คือมันไม่มีทางอื่นจริงๆมันมันวันเวเลยมันทางเดียวจริงๆเพราะรู้ว่าถ้าเราเราปล่อยอย่างนี้ไปอ่ะโยนหรืออะไรไปเดี๋ยวจะทุกข์หนักกว่านี้นะเดี๋ยวทุกข์หนักกว่านี้นะ เออ คือมันชัดเจนตรงเนี้ย มันเลยทำให้ในที่สุดมันก็ต้องกัดฟัน กัดฟันเลือดซิบซิบยังไงน้ำตาตกยังไงมันก็กัดฟันสู้ นี่คือวิริยะสัมโพชฌงค์ เพราะมันหมดทางอื่นที่จะไป ขอบอกอย่างนี้เลย หมดทางอื่นเลือก ไม่อย่างนั้นจะเรียกว่าสัมโพชฌงค์ได้ไงล่ะ องค์แห่งการตรัสรู้เนี่ยก็คือ ไม่มีทางอื่นไปแล้วไง มันไม่มีทางอื่นไปนะมันรู้แล้วเนี่ย มันมีทางเดียว เพราะฉะนั้นเข้ากระแสโสดาบันมาแล้วเนี่ยพุทธเจ้าถึงบอกเที่ยงต่อการตรัสรู้เนี่ย เนี่ยคุณสมบัติข้อหนึ่งของพระโสดาบัน คือเที่ยงต่อการตรัสรู้คือบอกเลยว่าไม่มีทางอื่นไปแล้ว คุณหมดทางไป อันนี้ไม่มีให้เลือก ไม่ใช่แพทย์ทางเลือกแล้วอันนี้ ไม่มีให้เลือกมีทางเดียวมีหมอมีหมอเดียวแล้วก็มียาอย่างเดียวที่ที่จะต้องไป ไม่มียาอย่างอื่นแล้วคือคือยาเป็นธรรมะที่จะต้องล้างกิเลส อ่าแต่อาจจะมีหลายรสชาติเท่านั้นแหละ แต่ยานี่เป็นยาธรรมะเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นี่นี่คือวิริยะ สัมโพชฌงค์ ถึงบอกวิริยะสัมโพชฌงค์ไม่ไม่ธรรมดา คนที่สู้ๆไปแล้วท้อแล้วก็เลิก ยังหรอกคุณยังไม่เข้าวิริยะสัมโพชฌงค์เลย ยัง ถ้าเพราะว่าบอกแล้วถ้าเข้าจริงเนี่ยมันหมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์หนีละ หมดสิทธิ์หนีเลย มันต้องสู้เพียงอย่างเดียว คือคุณคุณจะท้อยังไงคุณก็ต้องสู้ ไม่มีทางอื่น จริงๆอยากจะหนีนะแต่มันมันหนีไม่ได้ มันไม่รู้จะหนียังไง เออ
ท่านคะขอโอกาสค่ะ
อ่าอ่า
ในหนังสือเขาบอกว่าวิริยะเปรียบเหมือนม้าแก้วนะคะ
อ่าอ่าอันนั้นเปรียบ มันมีเจ็ดอย่างเหมือนกันนะ ช้างแก้วม้าแก้วแก้วมณีคฤหบดีแก้วนางแก้วอะไร
แล้วคุณสมบัติของม้าแก้วนี่คืออะไรอะคะ
จริงๆเอ่อแต่ก่อนเนี่ยไม่กี่อย่างหรอกที่เขาจะยกเป็นแก้วแก้วพวกนี้มีอะไรแก้วแก้วบ้างสัตว์นะสัตว์ เออก็มีช้าง มีม้า เปล่าเปล่าเปล่าถ้าเป็นสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่คุณจะได้ยินแค่สองอย่างเป็นส่วนใหญ่ ใช่ไหม มีช้างกับม้าเท่านั้นแหละม้านี่มีคุณสมบัติหลายอย่าง นะทั้งเร็วทั้งอดทนทั้งฉลาด ทั้งว่องไวอะไรต่างๆพวกนี้ หลายอย่าง ม้านี่จริงๆเปรียบไว้เยอะนะ พระเจ้าเปรียบไว้เยอะ หลายอย่างเลย มีทั้งม้า กระจอกมีทั้งม้าอะไรด้วยนะ มีทั้งม้าอาชาใน โอ้ลักษณะของม้าอาชาในเนี่ยโหพระเจ้าจะเปรียบม้าอาชาในเป็นอย่างนี้จริงๆก็เปรียบกับคนน่ะ ว่าคนอาชาในก็จะคืออย่างนี้ แต่จำไม่ได้แล้วมันเยอะ ท่านมีเปรียบไว้ เออ เออเอาเอาตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยวิริยะสัมโพชฌงค์แล้ว อ่าเอาใครช่วยขยายหน่อยสิปิติสัมโพชฌงค์
<laughs> จริงๆจริงๆพุทธอธิบายไม่ไม่ชัดเจนนะแต่ว่าพุทธชอบมากเลยปิติ <laughs> ปิติคือความอิ่มใจที่เมื่อวิริยะภาคเพียรตั้งแต่ธรรมวิจัยอะไรเงี้ยแล้วก็มาภาคเพียรตัดกิเลส ถ้าคนเก่งก็ตัดชั่วช้าได้แล้วมันก็จะรู้สึกอิ่มใจ สบายไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก
คนโลกโลกเขาก็มีความสุขเขาทำอะไรได้อะใช่ไหมเขาก็มีปิติเหมือนกัน
อืม
เราเราชอบกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราได้กินสมใจก็ทำไมอ่ะก็มีความสุขเหมือนกันมีปิติเหมือนกัน
ก็ถ้าเป็นปิติ
อ่าแต่นี่มันสัมโพชฌงค์ไงถึงบอก
สัมโพชฌงค์ก็ สัมโพชฌงค์ก็คือถ้าเราตัดกิเลสก็วิริยะเนี่ยเรารู้ว่าเราติดอะไรแล้วเราก็ตัดกิเลสอันนั้นได้ ก็แสดงว่าเรามีปิติ สัมโพชฌงค์ <laughs> ก็อธิบายไม่เก่งอะค่ะ
อ่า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  ตัดกิเลสเนี่ยจริงๆมันสุขหรือมันทุกข์ ฮะ
เอ่อ
ตัดกิเลสเนี่ยคุณสู้กับกิเลสเนี่ย
ตัดกิเลสเนี่ยจะทุกข์ก่อนแล้วก็ค่อยสุขทีหลัง
เพราะฉะนั้นพูดกลับเสียพูดกลับ คุณจะต้องสุขที่คุณสู้กิเลสคุณตัดกิเลส พูดกลับซะ พอจะเข้าใจไหมอันเนี้ย
เข้าใจค่ะ
แต่พวกเราอ่ะบางทีพอสู้กิเลส <laughs> วิริยะ สัมโพชฌงค์เนี่ยสู้กิเลสอยู่โอ้โห หน้ายุ่ยไอ้หน้ายี่ มันมันทุกข์แล้วมันก็คือคือตอนที่ทุกข์เนี่ยมันจะคิดคิดแต่อะไรอ่ะ โอ้ยกูรู้อย่างนี้กูไม่ทำหรอก <laughs> ไม่ตั้งตบะหรอกไม่อะไรหรอกคือคืออันเนี้ยเนี่ยเนี่ยไม่มีปิติ คนที่มีปิติเนี่ยปิติเนี่ยจะต้องพยายามมีตั้งแต่ตอนสู้แล้ว ไม่ใช่สู้เสร็จแล้วค่อยมามีปิตินะไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถ้าคุณไปมีปิติแค่ตอนไอ้นั่นนะบางทีเนี่ย อาจจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายซะก่อน <laughs> เพราะยิ่งยิ่งกิเลสที่เป็นตัวสักกายะคุณขืนไม่มีปิติไปหล่อเลี้ยงเอาไว้สิรับรองคุณสู้ไม่จบหรอกบางทีอ่ะ เพราะนั้นขณะที่คุณสู้อยู่เนี่ยคุณต้องสร้างปิติไปด้วยเลย ไม่ใช่พักไม่ใช่แค่พักใจอ่ะเอามาเป็นกำลังใจด้วย เออ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าไปรอเอาตอนแม้สู้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยโอ้โหเบาแล้วเกินสบายแล้วเกิน แหมไอ้อย่างนั้นนะบางทีมันไม่ถึงอ่ะมันไม่ไปถึงไอ้ตอนตอนนั้นเนี่ย เพราะไอ้ตอนที่สู้อยู่นี่แหละ เพราะตอนที่เราวิริยะ สัมโพชฌงค์อยู่เนี่ยคุณต้องสร้างปิติ เข้าไปด้วยเลย นะต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้แล้วต้องเป็นปิติแบบ สัมโพชฌงค์แต่ตอนนี้มันเป็นแน่เพราะอะไรเพราะถ้าวิริยะเราสัมโพชฌงค์มาแล้วปิติมันก็จะต้องตามอยู่แล้ว ว่ามันก็จะต้องเป็นสัมโพชฌงค์